สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทปบันทึกแข่งขันโปเกมอนไทยแลนด์ทาวลีกนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รอบ top สี่กันแล้ว วันนี้อยู่ผมกอดด็อกครับ
แล้วก็ผมพีกาจูครับ
ครับผมก็ใกล้จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเกมของผู้ชนะในสนามของ NX Gallery เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไปดูรอบ top สี่กันเลยครับ
ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นระหว่างเอเนคอนเนโตนะครับกับนาตาเลียแอนเน่หรือพีแอนดี้นั่นเองนะครับ
ครับ นาตาเลียแอนนะครับผม ใช่ครับ เหมือนจะใส่เสื้อทีมเดียวกันนะ
เรียกว่าเสื้อคลุมนอกเป็นไอเพลย์นั่นเองทั้งคู่เลย
แต่ว่าเสื้อในเนโต้จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ นะฮะ
เป็นเรียกอะไรลูกครึ่งเหรอ
น่าจะใช
เลือดผสม่อย่างนี้หรือเปล่า
แล้วเป็นลูเกียทั้งคู่ครับ เพราะว่าเราได้เห็นใน เอ็น เอ็กซ์ Cornetto มาแล้วนะ
อ่า แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราเราพูดกันไปนะครับ รอบนี้เราเห็นเนโต้กับสลีปเป็นมาริโอนั่นเอง เป็นทางฝั่งของคุณแอนดี้เริ่มก่อนนะครับ
ครับ
ติดแคปเจอร์จี้ลูเกียออกมาเลย
ปกติจะไม่ค่อยเห็นพี่แอนดี้ใช้ sleeve Dragon Shield หรือว่า sleeve ที่เป็นสีสีนะ
ปกติพี่แอนดี้จะชอบใช้สลิปมีลวดลายแกเน้น
อ่า
สายแฟชั่นเนาะ
สงสัยอันนี้น่าจะโดนจัดปิดบังคับเปลี่ยนหรือเปล่า หรือว่ายังไง
เห็นได้ข่าวว่าวันนั้นแกดูดวงก่อนออกจากบ้านมานะ
อ๋อสีตามสีมงคล
วันนั้นแกบอกสีมงคลแกคือสีเขียว
เอา
อ่า ทั้งเสื้อเราเห็นว่าเสื้อก็สีเขียวนะครับ playmat ก็สีเขียว
แล้วทำไมการ์ดสีส้มครับ
อ่า น่าจะกลัวหลงกับ playmat หรือเปล่า ก็หลังจากแคปเจอร์จี้หยิบลูเกียก็บอกผ่านเลยนะครับ เข้าสู่ turn ของคอนเนโต้นะครับ คอนเนโต้เปิดด้วยมานาฟี่นะครับ ติดแคปเจอร์จี้บ้าง เรียกว่าทั้งคู่เป็นตัวเปิดที่ไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยนะครับ
แต่ว่า
คนหนึ่งเป็นเนลแลนด์ คนหนึ่งเป็นมานาฟี่
เนลแลนด์เนี่ยอาจจะยังโอเค แต่ว่าเสียดายตรงที่ไม่ได้ใช้ความสามารถ
แต่เนลแลนด์ก็ยังตีกับกองได้อยู่ดีสำหรับเด็กลูเกีย
อ่าแต่มานาฟี่ก็หนีได้ อาจจะดีกว่านิโคลแลนนิดหนึ่ง ปัญหาคืออยู่ที่ว่าใครมีลูเกียมาเติม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแหละสำคัญเลย เพราะว่าเราเคยได้เห็นจากเกมรอบ
ใช่ครับ
ของรอบที่หกแล้วนะที่เป็นลูเกียทั้งคู่แล้วก็
ทางฝั่งของคุณนิพิตตอนนั้นได้มีลูเกียมาเติมก่อนนั่นเอง
ทรงไม่ค่อยดีเหมือนกัน ใช่
แต่ทีนี้ใน ตรงนี้นะครับเราได้เห็นแล้วว่าถ้าสมมติว่า turn หน้าของคุณแอนดี้นะตีมานาฟี่ไปแปลว่าทางคอนเนโต้ก็จะเสียมานาฟี่ไปนั่นเอง
ครับ ครับ
ปกติแล้วลูเกียจะไม่ค่อยใส่ การ์ดเก็บมอนกัน ไม่ค่อยใส่คันเบดกัน
ใช่ครับ
แปลว่าเปิดโอกาสให้ทางฝั่งของคุณแอนดี้นะครับเล่นไลโคได้
ครับผม
ตอนนี้ทางเนโต้ก็เช็ค deck เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากหยิบลูเกียออกมา จะติดเป็น ผ้าคาดหรือเปล่า
น่าจะเป็น ต้องบอกว่าในโต้จะเป็น item ทอง นะถ้าไม่เห็นเต็มใบจะดูยากนิดนึง
สำหรับเนโต้เป็นสาย
แต่ก็น่าจะเป็น
cosmetic อยู่แล้วต้องเรียกว่า
ใช่
deck หรูทั้ง deck
น่าจะเป็นผ้าคาดนะ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นลูกโป่ง
deck นี้ปกติไม่ใส่ลูกโป่งกัน
ใช่อะ
อ่าแล้วก็นี่ไงเนโอแลนด์หยิบแมรี่เลยนะครับ
ครับ
ทางฝั่งของคุณแอนดี้สีหน้าออกเลยนะครับว่าแค้นมากที่โดนแมรี่
ครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยยังเป็น Best of One อยู่นะครับ ต้องรอในรอบ Final ถึงจะเป็น Best of Three นะฮะ เป็น Best of Three แบบสามเกม จับเวลาแยกกัน
ก็หลังจากแมรี่แล้วนะครับ ฝั่งเนโต้ก็บอกผ่านเลยนะครับ เข้าสู่ turn ของคุณแอนดี้นั่นเอง แอนดี้ต้องจะเล่นไงต่อเอ่ย อ่าแคปเจอร์จี้นะครับ ไปที่ลูเกีย
อ่า น่าจะลูเกียอีกตัวครับ แต่ปัญหาคือมือเหลือ
โอ้ได้หรือเปล่า
แค่นั้นเนี่ยต้อง มี support จั่วต่อนะฮะไม่งั้นจะ
อยู่ที่ว่าตอนนี้คุณแอนดี้จะโวได้ไหม
ตัวเนตโต้เล่น
แล้วก็จะหาอาร์เคโอเจอหรือเปล่า ตอนนี้ทั้งสองคนยังหาอาร์เคโอไม่เจอสักใบเลย
ใช่ครับ แต่ปัญหาคือมือน้อยขนาดนั้นนี่หาค่อนข้างยากนะครับ ต้องเป็น support จั่วแล้วก็ something something อย่างเดียวอ่า
อ่าควิกบอลนะครับ
Quick Ball ครับ ทิ้งอะไรอะแคออสหรือเปล่า
คงหาเนลแลนด์นะครับ ตอนนี้ ทิ้งเป็นไฮเอเนจีนะครับ
ทิ้งเป็นพลังงานเลยครับ โอ้โห น่าจะสองใส่สองแนวแรงก็จะช่วยได้ครับ
ปกติใส่กันสองเนลแลนด์อยู่แล้วอ่านี่ไงครับ
ก็มีคนที่ใส่สองเหมือนกันอ่า
มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ก็ถ้าเกิดว่าในมือมีลูเกียวิสตานะครับก็น่าจะหยิบเป็นเบอร์เน็ต
ครับ
แต่ถ้าไม่มีก็คงหยิบเป็นงานวิจัยนะครับ
ใช่ครับ ถ้างานวิจัยก็แต่ปัญหาทางวิจัยอาจจะดีกว่านิดนึงตรงที่ได้เติมมือเต็มนะเบอร์เน็ตก็ แต่จริงๆเบอร์เน็ตก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแค่ตั้งได้ deck นี้ก็
อ่าเป็นแมรี่คืนบ้างนะครับ
ก็โอเคอ่าเป็นแมรี่คืนครับ
แต่ว่าทั้งสองฝั่งกำลัง
สงสัยมือน่าจะมีแต่จี้นะ เพราะว่า
หรืออาจจะกลัวฝั่งตรงข้ามก็ได้
อ่าทั้งคู่
เพราะจากฝั่งคอนเนโต้ที่เห็นคุณแอนดี้นะครับเขาจบ turn ผ่านแบบชิวๆก็เลยต้องแมรี่แก้มือไปก่อนทีหนึ่ง ถึงแมรี่จะจั่วน้อยหน่อยแต่ว่าก็ได้เป็นการขัดมือฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับ
ถอด Energy ถอยนะครับเอาลูเกียขึ้นไป
ครับ
อย่างนี้อาจจะหาการ์ดไม่ได้นะครับ อาจจะใช้ลูเกีย
ก็อ่านทิศทางลมฮะ
ทิ้งหนึ่งจั่วสามหรือเปล่าเอ่ย
อ่านทิศทางลมฮะ อ่านทิศทางลมเรียบร้อย
อ่านะครับทิ้งหนึ่งจั่วสามทิ้งมูแลนไปนะครับ เข้า turn ของคอนเนโต้คอนเนโต้จั่วการ์ดแล้วก็
แล้วก็คลิกบอลครับ
ควิกบอลนะครับ ทิ้งเป็น อีเวนทัลนะครับ
ลงเป็น
ลูเกียอีกตัวหนึ่ง
ทิ้งเป็นอีเวนทอนเลยนะฮะ
เนื่องจากว่าทั้งสอง deck มันเป็น deck ลูเกียกันเองนะครับ มัน one hit กันได้อยู่แล้ว แล้วก็นอกนั้นก็เป็น one prize นะครับ อีเวนทัลก็จะเฉยๆ แล้วก็เนโต้ก็เหมือนกัน
ก็อ่านทิศทางลม
อ่านทิศทางลมนะครับ ทิ้ง double turbo จั่วการ์ดสามใบ อ่า เครื่องหอมวิวัฒนาการมาแล้วนะครับ
ครับ
หยิบเป็น อาร์ เค โอ นะครับ จากทางฝั่งของคุณแอนดี้นะ
ก็ต้องดูว่าทิ้งได้ไหมครับ
โวได้หรือเปล่า
ขอสับเพิ่มความมั่นใจฮะ ตัดไป วีการ์ดครับ
ติดเป็นวิกาจากมือไปนะครับ
วีการ์ดเอเนจีก็ยังตีไม่ได้อยู่ดีครับ
ดูจากแววแล้วเหมือนจะโวไม่ได้นะครับ
แล้วก็งานวิจัยไปเลยครับ
อ๋องานวิจัยนะครับ โอ้ในมือมีควิกบอลสองลูกนะ
อ่าได้ทิ้ง
แต่ไม่กล้าใช้
อืม
ทางฝั่งของคอนเนโต้นะกำลังนับ Energy ของคุณแอนดี้อยู่นะครับ
ครับ
สำหรับ deck ลูเกียที่
นับ Energy ก็สำคัญนะ ในเวลามีเริ่มแมตช์
ใช่ เพราะ deck ลูเกียนะ เก็บจี้กันไม่ได้เนาะ
ครับ
อ่ะแล้วก็อ่านทิศทางลมอีกรอบนะครับ
ครับ
ทิ้งเป็น อาร์ เค โอ รอบนี้
ก็เธอหน้าน่าจะได้เล่นแล้วนะครับ
ต้องกลับมาลุ้นกันว่าทางฝั่งของคอนเนโต้จะโวได้ไหม
แต่มือมือเมื่อกี้ มือพี่แอนดี้เห็นว่าเซ็งๆ เพราะว่ามือเนี่ยเห็นว่ามีออโรล่านะ แปลว่าถ้าไม่ได้ติดวีการ์ดเนี่ย จะติดออโรล่าทิ้งแล้วอาจจะโวตีได้เลย
อาจจะกลัวตายด้วย กลัวหมดสภาพ
ใช่ฮะ แต่ว่าใครจะไปรู้ครับ มันดวงนะฮะ ถ้าไม่ติดวีการ์ดแล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บมันจะขึ้นเป๊ะหรือเปล่าเจ็ดใบจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น แต่น่าจะโดนเนตโต้แล้วครับ turn นี้
อันนี้เนตโต้เขาหยิบอาร์เคโอทิ้งลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
แปลงร่างครับ
อ่าเป็นลูเกียวีสตาร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็กดวีสตาร์เลย
ครับผมก็น่าจะได้สองพายแรกแน่ๆครับ turn นี้
หยิบอาร์เคโอหนึ่งตัวมา
ครับ
ตอนนี้หนึ่งตัวก็เอาแล้ว ต้องขอเล่นก่อน ถ้าไม่ได้เล่นจะไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วตอนนี้
ใช่ครับเพราะถ้าไม่เล่น turn นี้ turn ต่อไปจะโดนตีน็อกก่อนเลย อย่างนี้ยังอาจจะได้น็อกก่อน
หนึ่งตัวก็ต้องยอมนะครับเกมนี้
แต่ว่าถ้าโดนบอส turn ต่อไปนะฮะ แล้วค่อยไปน็อกทีหลังนี่ก็ จะแย่แล้วเลยนะฮะ เก็บไปสองไพ่ครับเรียบร้อยครับน็อกไปเลยครับ รวดเร็ว เข้า turn พี่ แอนดี้ครับ
เป็นตอนนี้ของคุณแอนดี้จะเหลือเป็นลูเคียเจ้าสมุทรกับปลาสองตัวนั่นเอง
อืม ใช่ครับ
ของฝั่ง
ต้องบอกว่า อ่า สนามเนี้ยคือเรารู้ผลเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเราจะพยายามไม่ spoil ว่าใครจะได้ขึ้นใครจะได้เป็นผู้ชนะอะไรนะครับเผื่อจะมีผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่จะได้ลุ้นไปทีละคู่ทีละคู่นะครับ แต่ถ้าใคร อดใจไม่ไหวก็ส่องใน <laughs> report ของตามสนามต่างๆได้เลยก็จะรู้เลยว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ
ก็ในการแข่งขัน Town League Final Sword Shield รอบนี้ครับ จัดกัน สาม สนาม
อ่า
มีสนาม N X Gallery นะครับ
ครับ
ที่ Royal River Hotel มีสนามกัปตันการ์ดนะครับ ที่ The Hub เซียรังสิต
เซีย
แล้วก็สนามสุดท้ายของโปรการ์ดนะครับ
แล้วสุดท้ายเป็น
ที่ เอ็ม พี เคนั่นเอง
ครับผมก็แต่ว่าเทปที่แข่งขันจะมีเพียง อ่าเอริกาลิลี่นะครับ
ถ้าใครอยากดูย้อนหลังของทางฝั่ง กัปตันการ์ดนะครับ สามารถไปดูได้ในเพจกัปตันการ์ด เขามีไลฟ์ทิ้งไว้นะครับ
อ่า
ทางฝั่งคุณแอนดี้กด V-Star เรียบร้อยแล้วนะครับ หยิบเป็นอาร์เคโอสองตัวขึ้นมานะครับ
อ่าอาจจะได้เปรียบเรื่องจำนวนครับ
แต่ว่าในเคสนี้ปกติแล้วใครตีก่อนมักจะได้เปรียบกว่า
อ่าแต่ว่าเนโต้น่าจะคิดไว้แล้วว่าต่อให้โดนน็อกอาร์เคออสก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับเพราะว่า turn หน้า ก็ยังสามารถน็อก ลูเกียฝั่งตรงข้ามต่อได้อีกนะครับเพราะว่าเนโต้ตั้งลูเกียตัวเริ่มได้แล้วนะ
สำหรับคุณแอนดี้ตอนนี้ ติดไป สาม powerful นะครับ หนึ่ง capture ตีได้ สองร้อยแปดสิบ ทางฝั่งของคอนเนตโต้แค่ติดสอง powerful กับติด energy เพิ่มก็สามารถตีน็อกคืนได้แล้วนะครับ ในสำหรับ V ตัวหลัง ทางคุณที่ลงเพิ่มเป็นไลโค Amazing นั่นเอง
อ่า
มาพร้อมกับ Choice Belt ติดที่ไลโคนะครับ
ก็ได้เวลาน็อกคืนนะครับ
แล้วก็แมรี่ต่อเนาะ ไลโคตีร้อยยี่สิบหน้าร้อยยี่สิบหลังนะครับ
คูณสองนะคูณสอง
มี Choice Belt จะกลายเป็นสามร้อยนั่นเองเพราะว่าคูณสองใส่ลูเกีย
ครับ แล้วนี่ครับลูเกียตัวหน้าก็จัดการไปก่อนครับ
โอเคครับ เครื่องหอมวิวัฒนาการมาแล้วนะครับ จากทางคอนเนตโต
วีการ์ดน่าจะหมดนะอย่างนี้ ถ้าวีการ์ดหมดอย่างนี้โดนน็อกคืนได้นะครับ
อ่าแล้วก็เครื่องหอมวิวัฒนาการอีกใบหนึ่งนะครับ หยิบอาร์เคโอออกมาอันนี้น่าจะเป็นการรีดกองเฉยๆนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่ากดวีซ่าไปแล้วทั้งคู่เลย
แต่พอเหลือครับตัวเดียวนี่ก็เสียเปรียบนิดหน่อยนะ เพราะว่าจะตีแต่ละทีก็แปลว่าต้องมี
โอ้โห
พลังงานไร้สี
ยังจะมี
double พลังงานไร้สีนะ
เครื่องหอมอีกใบหนึ่งมา น่าจะรีดอาร์เคโอทั้งหมดเลยตอนนี้นะครับ
แล้วก็ใช้นี่ครับตามนั้น
แล้วก็กด กดเทอร์โบยุคหินนะครับ หยิบเป็นวีการ์ดกับดับเบิลเทอร์โบ
อ่า ก็ต้องโดนไลโคนะจัดการ turn หน้า
ติดออโรล่านะครับ ทิ้งเป็นอาร์เคโอสนะครับ
ไม่น็อกนะฮะ
ถ้าตีตัวหน้าตอนนี้ไม่น็อกครับ
แต่ว่า turn ต่อไปก็จะโดน
ตอนนี้จะตี
damage จากโปเกมอน V เบาลง สามสิบ
ใช่ครับ ตอนนี้จะตีเป็น สองร้อยสามสิบ นะครับ
สองร้อย อ่า เพราะว่าเป็น double turbo energy ลบยี่สิบไป
ก็เท้าเคิร์นของคุณแอนดี้นะครับ
ใครครับ
ใช้ใคร เด็กนี้ปกติใส่มอนน้ำเป็นเนลแลนด์แล้วก็เป็นมานาฟี่นั่นเอง
ครับ
เรียกว่าใครก็เป็น tech card อีกใบหนึ่งนะครับ
ก็หาหาโปเกมอนน้ำกับเทรนเนอร์หนึ่ง
สำหรับเด็กนี้
item หนึ่งเทรนเนอร์หนึ่งใบใช่ไหมหรือว่า item นะ
เป็น item ครับ
item หนึ่งใบ
เป็น support ที่เรียกว่าเก่งมากๆนะ ตั้งแต่ออกมา สำหรับไข่ก็จะเป็นตัวละครจาก Legend Arceus นั่นเอง เป็นตัวภาคเกมนะครับ แล้วก็คุณแอนดี้หยิบออกมาเป็นมานาฟี่นะครับ ส่วนไอเทม
แล้วก็ต้องหยิบ item
ไอเทมก็ยังตัดสินใจอยู่
คือตอนนี้ยังไงก็ถ้าจะทำให้ไพ่นำก็ต้องเป็นไลโคนี่แหละนะครับ
ก็ถ้าจะไม่อยากเสียเปรียบเอาไลโคขึ้นไปตีนะครับ ก็จะทำให้ฝั่งคอนเทโตเล่นยากขึ้น ไอเทมหยิบเป็นควิกบอลนะครับ แต่ตอนนี้ทาง bench ของคุณแอนดี้จะเป็นเต็มอยู่นะ ไม่สามารถลงเพิ่มได้นะครับ
ใช่ครับ หรือว่าเอาพันเอาลูเกียเนี่ยตีไปเลยก็ได้นะครับแล้วถ้าเทอมหน้ามีคำสั่งบอสหรือเซเลน่าก็ค่อยใช้ไลโคเก็บสี่ไพ่ไปเลยทีเดียว
ก็ได้เล่นท่านั้นก็ได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับถ้าแต่ว่าถ้านั้นก็ต้องไปวัดวันเตโตจะโดนซูซูจิหรือเปล่าการ์ดประจำเลยนะฮะการ์ดแจ้งเกิดนะฮะ
ติดเป็น double turbo กับออโรราจี้นะครับ
ครับ
ให้กับเนโอแลนด์นะครับ
ครับ
โดยเทอร์โบยุคหินตัวแรกนะครับ อาจจะถอดสองถอยเอาเนโอแลนด์ขึ้นไปตีหรือเปล่าเอ่ยอ่าเป็นเนโอแลนด์ขึ้นไปตีนะครับ ตอนนี้ เอาลูเกียหลบลงมาก่อน
ก็จะโดนแค่เจ็ดสิบนะครับเพราะว่ามันจะเป็นร้อยยี่ลบยี่ลบสาม
ก็การที่มีทั้งวิกาดมีทั้ง double turbo ทำให้ damage ลดลงไปเยอะเลย
ใช่ครับ
ก็หลังจากตีแล้วก็น่าจะดันเป็นอาร์เคโอสสักตัวหนึ่งขึ้นไป
ครับ
พีชีพคุณแอนดี้ก็ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะเก็บไลโคไว้ดีไหม
อืมส่งไลโคไปเลยครับเลือกเก็บโอเคโอ๊ตไว้นะครับ
อ๋อเขา turn คอนเนตโต้นะครับ ก็ จั่วแล้วก็ กำลังเล่นอะไรเอ่ย
มือมีแค่สามใบนะฮะ
ต้องดูว่าจะมี support อะไรมาแก้เกมไหมตอนนี้ เนื่องจากว่าไพ่ยังเป็นสี่ทั้งคู่นะครับ ยังใช้ซูซูจิกันไม่ได้ทั้งคู่เลย
ครับ
ทางคอนเนตโต้ลงเป็นลูเกียมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอาเคียวเลยเทอร์โบยุคหิน
ครับ
เช็คกองอีกรอบหนึ่ง
ก็น่าจะติดให้ลูเคียตัวหลังหรือเปล่าอย่างนี้เพราะตัวหน้าพร้อมแล้ว
เป็น Aurora Energy นะครับ กับ Powerful Energy ให้กับลูเกียตัวหลังนะครับ
ก็เรียบร้อยครับ ไลโคถูกน็อกไป ต้องดูว่า เฮนดี้ของเราจะทำยังไงต่อครับ เพราะว่าข้างหลังก็ มีทั้ง ลูเกียที่พร้อมที่จะขึ้นมาตี สวนแล้วนะฮะ น่าจะจี้ไม่พอครับเลยตีไม่ได้
ตอนนี้คุณแอนดี้นะครับ กดเทอร์โบยุคหิน หยิบ double turbo มาติดให้ลูเกียนะครับ น่าจะใช้ลูเกียตี
ครับ
น็อก คืนนะครับ ทางฝั่งของคุณแอนดี้เหมือนจะเสียพลังงานไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ทิ้งไปค่อนข้างหลายใบอยู่
ใช่ครับ แล้วก็หยิบมาเป็นอาเคออฟอีกตัวครับ เริ่ม อย่างนี้เกมเนตโต้แล้วจะได้เปรียบนะฮะ เพราะว่า ถ้าเสียทั้งพลังงานเสียทั้งตัวตี one shot อย่างไลโคไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหมือนจะติด Aurora Energy หรือเปล่า อ่าเป็นไม่ติดนะครับ แล้วก็ตีเลยนะครับ
ครับ
น็อกลูเกียของคอนเนโตเลย แล้วก็คอนเนโตเอาเป็นเนลแลนขึ้นมานะครับ ติดเป็นวีการ์ดหรือเปล่า
ครับ
หรือเป็นดับเป็น Capture Energy นะครับ
อย่างงี้ถ้า จี้ไม่ได้หมดนี่ไม่น่าส่งไลโคขึ้นไปสั่งเวยนะ ไลโคเนี่ยอาจจะเก็บไว้ใช้ใน turn ต่อไปได้นะ ก็จะสามารถน็อก
อาจจะไม่กล้าเก็บไปเล่นเพราะว่าใช้ไปแล้วทิ้งไปแล้วสอง Aurora Energy ก็ได้
อ่าใช่
แต่ก็แอบเสียดายเข็มขัดที่ติดไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าอันนี้กดเทอร์โบยุหินนะครับ เอาสอง Aurora Energy ติดให้เนโอแลนนะครับ น่าจะใช้เนโอแลน น็อกลูเกีย
ครับ
แล้วก็เอาลูเกียขึ้นไปแทงอีก turn หนึ่งนั่นเอง
ใช่ครับ
งานวิจัยนะครับ ทิ้งเป็น Powerful Energy กับ
เพราะว่า
Archeos อีกตัวหนึ่ง
ถ้าเก็บเนลแลนด์กลับเข้าไปได้เนี่ยก็จะเหลือแค่ลูเกียที่ เอช พี ถึงสองร้อยแปดสิบเนี่ยก็จะ ไม่สามารถถูกน็อกเอาท์ได้อย่างง่ายดาย
กดตีแล้วนะครับ กลับเลยอ๋อส่งเป็นมานอฟฟี่ขึ้นไปนะครับ
อ่า แต่จะเก็บไปสองไพ่ครับเนโต้จะเหลือหนึ่งไพ่นะ
ถ้าสังเกตไม่ผิด เท่าที่ดูแล้วคอนเนโตน่าจะไม่ได้ใส่โนกอจินะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ครั้งเกมที่แล้วที่เราดูแล้ว ถ้าใส่โนกอจิน่าจะเห็นแล้วล่ะ ตอนนี้เป็น turn ของคุณแอนดี้นะครับ กำลังนับพลังงานที่อยู่ในกองทิ้งอยู่ จะได้รู้ว่าตัวเองเหลือพลังงานใน deck อีกกี่ใบนะครับ
ครับ
เอ่อยังสามารถกดอาคิโอได้ทั้งสองตัวเลย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเก็บไปก็เหลือแต่ตัวไพ่เดียวก็จะโดนคอนเนโต้ เก็บปิดเกมได้อย่างง่ายดายนะฮะ
ติดเป็น Aurora Energy นะครับ ให้กับ เนลแลนนะครับ แล้วก็ทิ้งเป็นอาคิโอสแล้วก็กดเทอร์โบยุคหินเลยนะครับ จะใช้เนลแลนตีหรือเปล่า เป็น Aurora Energy ไปหนึ่งนะครับ ให้กับ เนลแลนนะครับ ได้เวลาที่ ต้องมานับพลังงานของคอนเนโตบ้างแล้วว่าคอนเนโตเหลือพลังงานกี่ใบแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่า เหมือนจะไม่มีผลแล้วนับไปตอนนี้ ขอแค่เหลือลูกเดียวมีบนมือติดก็ตีได้นะฮะ เพราะว่าฝั่งเทแอนไม่รู้จะเอาใครขึ้นไปที่จะ ทน damage ของลูเกียไหวนะครับ อ่า คำสั่งของบอสครับ
อ่าตอนนี้ใช้คำสั่งบอสนะครับหยิบดึงอาร์เคโอขึ้นมา
ครับ
น่าจะตีอาร์เคโอให้น็อกไปก่อน
แต่ก็ไม่น็อกอยู่ดีร้อยห้าสิบนะ
อ่ะบอกผ่านเลยนะครับแปลว่าพลังงานหมด deck แล้วนะครับตอนนี้ ของทางคอนเนโต้ก็เกาหัวอยู่เลย น่าจะตีไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ก็ต้องทั้งใช้หนีแล้วก็ใช้ ติดด้วยนะครับ
ของฝั่งฝั่งคอนเนโต้ Powerful Energy ก็หมดแล้วนะครับ
อ่า ก็แปลว่าน่าจะมีพลังงานบนมือครับ
ติด Aurora Energy นะครับให้กับอาร์เคโอสแล้วก็เอาลูเกียด้านหลังขึ้นไปแล้วก็
ครับ แล้วก็แปลงร่างหรือเปล่า คำสั่งบอสครับ
คำสั่งบอสเอามานาฟี่ขึ้นมา
ก็เพียงพอแล้วครับ ตัวไพ่เดียวนะ
น็อกเลยครับ
ไม่ต้องแปลงร่างก็ได้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับรอบ top สี่เป็นเอ็น
ใช่ครับ
เอ็กซ์ Cornetto นะครับที่ได้เข้าไปในรอบชิงเนาะ
ก็จะ เข้าไปชิงกับ เอ็น เอ็กซ์ Princess Nishi นะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะฮะ
ทั้งสองคนเลยนะครับ
เล่นกันได้ ดูเดือดมากนะครับ สำหรับเกมนี้ก็วัดกันนิดเดียวเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับผมกอดดอกครับ
ก็พิกาจูครับ
ก็ต้องไปรอรับชมครับในคู่ชิง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ